สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตกัง อเสวนาจะพาลนังปะทีนันจะเสวนาปูชาจะปูชนียนัง เอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเสวสวาโสจะปุเพจะกะตาปุญญาตาอะตัมสัมภปะทินันติ เอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัจจะสารปจะวินายโยจะสุขิโตสภาสิตาจะวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิอุตตะสัพพะทัง ปุตตาสะทาระสะสังคโหอนากุลากะกะมันตา เอตัมมังคลมุตตมัง ทานันจะธัมมจริยาจะสัตตากนันจะสังคโหอนาวัชชินิกัมมานิ เอตัมมังคลมุตตมัง อารติวารติปาปามัตตปานาจะสัญญาโม อัปปมาโทจะธัมเมสุ เอตัมมังคลมุตตมัง คะละโวจะนิวาโตจะสันตุทีจะกตาปุญญาตา กะเลนะธัมมะสวนัง เอตัมมังคลมุตตมัง ขันตีจะโสวจะตสา สมาทานันจะทัสนังกะเลนะธัมมะสกัจจา เอตัมมังคลมุตตมังตโปจัมมาภะระจริยาจะอริยสัจจานะทัสนัง นิพพาจะนิกจริยาจะเอตัมมังคลมุตตมัง พระรัสสะโลกธัมเมหิ จิตตยสังนะกัมปติอโศกังวิรทังเขมัง เอตังสารมะมุตตมัง เอตานิทานิกัตวานะสัพพะสถาปราชิตาตะรันทะ โถถิงคันฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสอง บทสวดรัตนปเรียน ยังกันจิวิตังทวาหุลังวาสเคสุวายังรัตนังปณิตังนะโนสมังอิทิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ขะยังวิระคังอะมะคังปะนิตังยะถาคทามินุมะนุเนสมาหิโตสเตนะธัมเมนะสมัตถิกันจิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยัมพุทธเสโสปนิวันนยีสุจิงสัมมาทินาตกาลิกมาละหุสมาธินาเตนะสโมนะวิจติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยปุคลาอัตถสตังปัตถาจัตตาริอะเตนิลุกานิโหนติ เตทักขิเนยะสุขสัสสะสาวกา เตสสุทานาติอะหปาลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยสุขยุตตาสมาสาทัสสะเนนะ นิกามิโน โคตมานะสาหิมัมมะหิ เต ปฏิปตาหัตถตังวิคันหะตมามุทธานิพุทธิงปัญจมานา อิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ขีนังปุรานังนะวังนัตถิสมาวัง วริตจิตตาละทาติเกสะภวัง เตขินาพิชาอวิรุหิชันทานัพพติทีราจะถายัมปฏิโพอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสวรรค อัตตาหะเวชิตังเสโยวาจังอัตตาปชาอัตถทัสสะโปตัสสะนิจจ ตถาตยาติโนนเวเทโวนะคันทันโพนะมาโรสหพัมมนุนาคิตังอติทิตังกะเรลาตถารูปัสสะจันตุโน สี่ บทสวดเกตปุตตสูตร ภาสิตังมิทังเตนะมิกาวตาจานาตาภัตตาอริหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวสนามาปะรัมปรายามะอติกาลายามะมาปฏิกสัมปทาเนนะมาตะกะเหมา นะคะเหนะมาอากาปริวันตกิเคนะมาปฏินานักขติติยามาพาหุรูปตายา มาสารมโนคุรุทยาตุมเมเหอัตนาวะ ชาเยยถาอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสาวัชชาอิเมธัมมาวิโนสังคหหิตาอิเมธัมมาสามัตตาสมาธินาหิตายะทุกขายะสังวทันติอัฏฐะตุมเมเหอาชะเยยถะยะธาตุมเหอัตนาวะ ชาเยยถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวิโนสังขรันถาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวทันติ อัฏฐตุมเมเหอสัมปปจาวิหะเรยถาติ สิบห้า บทสวดอุปเนยสีอุปเนยสูตร อุปนียติชีวมัปปยายุงจโรนิตสานิสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขะมโนปุญญานิกะลิลาทะสุขาหานิอุปหะหิยันติชีวมัปปมายังจโรนิตสานิสันตานาเอตังพยังมรเนเปขะมโนโลกมิสังเทหะหิ สันติเปโขโยทะกายเยนะสังฆโมวาจายะอุตาเจตสาตังตัสสะเปสัสสะสุขายะโหนติยังชีวมาโนปากะโรติปุญญังธัมโมหะเวรักขันติธัมมะจาริงธัมโมสุจิเนสักขมาวะหะอิติเอเตนะสังโสธัมเมสุจิเนจะทุกขติงขจติงธัมมะจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายะสัพปติอาถานิพาสติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกชาติยถาปัญญายะสัพปติอาถานิพาสติเขเอสะมะโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตติยถาปัญญายะสัพปติอาถานิพาสติทุกเขอสะมะโควิสุทธิยา สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกถานเมเกทุติยังอหงสักติกา อเททะทัญจะเมธาวีตัง คันเหยะปัตตะกัง พหุงเวสานังยันติตัปปตานะวะรินิจะอาลุมาลุขะเจยานิมนุสาภัตตติติตา เนตังโขสรณังเขมังเนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมัคคัมมะพุทธทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธาธัมโมสมะคังจะสรณังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัพพมายะสัพปติทุกขังสมามุตตาทังทุกขสะจะอติกมังอาริยปะสังขิคังทุกขุสมาปทาคามินังเอตังโขสรณังเขมังเนตังสรมะมุตตมังเอตังสรณมัคคัมมะพุทธทุกขาปมุจจติ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตถา อติตังนาวาคเมยะนัปปตังกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทิตัมปะหินันตังอัปปมานันจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว สิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่มาถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัสสะตัสสะวิปัสสติอสังหิกังอุปสังปัง ตังวิธามนูรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งในธรรมปัจจุบันไม่งอแงไม่ข้องแค้นในธรรมปัจจุบันนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัปเชวะกิจจมาตัปปังโกชนามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังฆารันเตนะมหาเสนะมัจจุนา เพราะว่าความผันเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหามาลาตเปงอโหรัตตมาติตังตังเวภัตละโกติโสสันโตอาจิกเตมิมุตติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดปะจักเวคะปะทะ ชราธัมโมมหิชรังอนาติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นจากความแก่ไปไม่ได้ พยาธิงธัมโมมหิพยาธิงอนาติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นจากความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณังธัมโมมหิมรณังอนาติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นจากความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมเปหิมนาเพหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือจะต้องได้รับพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมะกะโกมหิกัมมะทายาโทกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกาลิสามิกานังวาปะกังวาตทายาโท เราทำเป็นกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาทคือจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภิหังหัปปเวขิตตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด สิบเก้า เทวดาปุยโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิภยา โสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอนตวาวตาจะอัมเหหิสัพพทังปุญญสัพพทังสัพเพเทวานุทันตุสัพพสิทธิยา ทานังทันตตุสิทธิยาสีลังคันตตุสัพพทา เพวนาวิรัตตาโหนตุคันฉันตุเทวตาสัพเพพุทธาภระเทกนันจะยังพลังอาระหัตตานันจะเตเชนะรักขันพันธมิสัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวดาปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหาวาสนีทูเปคะเลยโพธิงคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุภูชิตาโสถิงกะโลเตถวิหามัทธเลเทราจะมัทธาตาวกาจะภิกขโวสลามิกาทานวติอุปสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสราสาปานภูตาสุขิตาสวันตุเตชราพุตตาเยปิอัตตัมปะภวาสัพเพชชาตาอัทโอปะกาติกานิตยานิกังธัมมวรังปฏิตาเจสัพเพปิทุกขสะกะโลนตุสักขยังธาตุจิลังสังฆังธัมโมธัมมทาราจะปุคลาสะโมโหนตุสามัคโควะสัทธายะจะหิตายะจะอัมเหระกันสัพพโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสมาภูเชยมะธัมเมอริยปปาวาติเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทานคาถา ปุญญาสิทานิกัตตสะญาณานิกะเมนิเมเตจะสะนิคิโนโหนตุสัพพทมานะมามะกาเยปิยาคุณาวันตาจะไมหังมาตาปิตาทะโยนิทามาจาริปฏิทาวาอัปเจมัตตะเวลิโนตถาติทะติโลกะสมิงเตกุมมาจตุโยนิกา ปัจจกะตะโวกาลา สังขรันตาภวาภเวนาตังเยปฏิทานเมอนุโมทันตุเตสยังยาจะมังนัปปชานันติเทวาเตสังนิวาทยุงมยานินานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสัตตาโหตุอเวลาสุขีชีวโนเหมัปปทานันจะปปโปนตุเตสาสาลิตะนังตุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงพุ่งเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักเป็นผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งแต่บนโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบในการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบในการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสาธยายบทสวดมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมา และที่จะสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ